อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ วันนี้ เป็นมีดแรกนะครับ ที่มาเปิดกรีดนะครับ หลังจากที่ฝนตก หลังจากที่เราทา ดินแดงนะครับ ผสมเมทาเล็กซิลไม่ขออภัยนะครับ ผสมน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นนะครับ ตรงที่เน่ามันจะแห้งยุบไปเลยนะครับ มันจะขึ้นฝ้าขาวๆ แต่ก็มันจะไม่เน่าเพิ่ม นะครับ มันจะแห้ง เนื้อเยื่อเห็นไหมครับ มันจะงอกออกมาเร็วนะครับ ถ้าเราหยุดกรีดเนื้อเยื่อจะงอกออกมาสีเขียวๆเลย เปลือกมันจะ หนาเร็วนะครับ ถ้าเราได้ทำการฉีดพ่น ลำต้นด้วย วันนี้ก็จะแนะนำนะครับการกรีด ยางที่ จะให้น้ำยางออกดีนะครับ หน้าเนียนนะครับ หน้ายางเนียนดีรอยกรีด ละเอียดนะครับ ดูเนื้อเยื่อสีเขียวเลยนะครับ น้ำยางนะครับก็จะออกดีวิธีนี้ เวลา เราจิกนะครับ นี่พยายามซอยให้สั้นนะครับ ซอยให้สั้น อย่าลากยาว ถ้าลากยาวหน้ามันจะไม่ค่อยเนียน มีดแรก น้ำยางก็จะ ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ยางหยุดเป็นอาทิตย์นะครับ วันนี้มากรีดมีดแรก อะไรประมาณนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ น้ำหมักที่หมักที่ทำการทาไว้กับดินแดง ผสมทานะครับ ถ้าทาน้ำหมักอย่างเดียวมันก็จะ น่าจะไม่แห้งนะครับ เราต้องดูแลหน้ายางไปด้วย เวลา เรากรีดนะครับ พยายามซอยสั้นๆนะครับ ย้ำตรงที่มันไม่เสมอ แล้วหน้าที่เรากรีด มันจะเรียบมันจะเนียนสวยดีแล้ว เปลือกที่เรากรีดแผลที่มัน บาดมันก็จะ หายเร็วด้วย ยิ่งเราใช้น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นด้วยก็ แผลรอย แผลกรีดมันจะหายเร็วนะครับ จิกหน้าแล้วตวัดออกนิดนึง จะช้าตรงที่ จิกหน้ายางอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครที่ กรีดรับจ้างก็ มันจะช้าหน่อย แต่ถ้ากรีดของตัวเองนะครับ ก็ทำเลยนะครับ มันจะ ดีกับต้นยางแล้วก็ดีกับ ตัวเราเองด้วย เพราะ เราไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ การปลูกยาง ปลูกใหม่เดี๋ยวนี้ดูแลยากนะครับ โรคยางพาราเยอะขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนปลูกทิ้งก็ได้กรีด ผม จึงเน้นย้ำ FC ทุกคลิปนะครับ ให้กรีดยางให้ดีนะครับ ให้สวย ถ้ากรีดรับจ้างก็กรีด เถ้าแก่ก็รักนะครับ กรีดให้ได้อย่างนี้นะครับ บางต้นมันจะ เราจะ ซอยเร็วๆไม่ได้นะครับ เพราะหน้ายาง เปลือกมัน เนื้อเยื่อที่งอกออกมามันจะแข็ง แล้วเรากรีดเบียดมามันจะแกว่งได้มีด พอมีดแกว่งแล้วมันจะ บาดเข้าแกน จิกแล้วตวัดออก เนี่ยรอยแผลรอยที่มันเน่านะครับ ยุบแห้งไปเลย ตรงที่นูนๆนี้ เปลือกนะครับเนื้อเยื่อใหม่ ฝนตกยังไงมันก็จะไม่เน่าเพิ่มนะครับ พยายามจิกหน้าให้เสมอ จิกให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญ มือใหม่นะครับต้อง ฝึกอย่างนี้นะครับ ถึงจะกรีดได้สวยน้ำยางจะออกดี ผม แรกๆที่ผมฝึกกรีดผมก็กรีดอย่างนี้นะครับ ผมลอง มาหลายมีดจนมา ดู คนที่เขากรีดสวยนะครับเขากรีดกับมีดอะไรผมก็ ใช้มีดตามเขานะครับเป็นมีดทรงขวานนะครับ เมื่อก่อนเป็นด้ามไม้นะครับ สมัยที่ผมยังเล็กๆก็มาเดี๋ยวนี้ก็เป็นด้ามเหล็กกันทั้งหมด มันก็เพิ่มน้ำหนักของมีดให้เยอะขึ้น เวลาจิกหน้ายาง จิกได้ตวัดออกนิดนึงนะครับ มีอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่กรีดนะครับ เป็น ทางอีสานด้วยนะครับก็กรีดสวยนะครับ ผม ลืมชื่อไปเลยนะครับ ดินปลวกฝนตก เรารองถ้วยยางไว้แล้วมัน ลงไปในถ้วยยาง ขอ อนุญาตแกะออกนิดนึงนะครับ การกรีดยางถ้าเรารีบเกินมันก็ ไม่ดีนะครับ ยางหน้ายางมันจะ ไม่สวย แต่ถ้าใครชอบหน้ายางสวยๆก็ต้อง ละเอียดนิดนึงนะครับต้องให้ละเอียด ถ้าไม่ละเอียดยังไงก็บาด ยังไงก็เข้าเกณฑ์ ยางหยุดหลายวันเราต้องกรีด ย้ำนิดนึง เพราะ ให้เปลือกที่มันแห้ง ตาย ให้มันออก ไม่หมดก็ให้เกือบหมดนะครับ ยางจะได้ออกดีแล้ว วันต่อไปที่เรามากรีดมีดต่อไปที่เรามากรีดมันก็จะกรีดง่าย แต่ถ้าน้ำยางไหลเร็ว เราก็ต้องซอยให้เร็วนะครับ ถ้าซอยช้าน้ำยางมันจะไล่ตามมีดมาแล้ว มันจะเปื้อนหน้ายางเปื้อนมีด แล้วน้ำยางไปอุดท่อน้ำยางมันก็ ยางจะไม่ค่อยออก มันออกไม่เต็มที่นะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นร่อง70นะครับมีดทรงขวาน ร่องแคบ ถ้าเป็นร่อง65มันจะกรีดไม่ค่อยดีนะครับมีดทรงขวาน หน้าที่โค้งเข้าในมันจะกรีดยาก มันจะกรีดไม่ค่อยเข้า ไม่เข้า ก็คือ มีดมันจะเลี้ยวโค้งเข้าทางด้านในไม่ได้นะครับ มีดทรงขวานมันจะมีร่อง80ด้วยนะครับ มี70กับ80นะครับสำหรับตรา5ดาว ใครสนใจก็สั่งซื้อไปได้ที่เพจอุดมทองมีดกรีดยางนะครับ ผมก็ รีวิวให้อยู่ แต่ว่า ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมก็อยากจะ แต่ง ขาย FC ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลา เพราะว่ากว่าจะเสร็จแต่ละเล่ม มันเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ แต่งเสร็จก็ รับคมเสร็จนำไปกรีดได้เลย เอาแบบ 100% มันก็ ช้านะครับ หวังว่า FC นะครับที่รับชม จะได้นำไปปรับปรุงในการกรีดยางนะครับ ของตัวเองนะครับ แล้วก็ที่รับจ้างกรีดนะครับ ซอยได้อย่างนี้ หน้ายางมันจะเสมอเรียบเนียนมาตลอดรอยกรีดและน้ำยางมันจะออกดีนะครับ จะออกดีมาก ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ ดูน้ำยางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ